สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพริ้งกับพวกเรา 5 สาว 5 สไตล์ที่จะมาเปลี่ยนคุณให้สวยพริ้งด้วยความพอดีค่ะ
ประเด็นพริ้งของเราในวันนี้นะคะ เชื่อว่าสาวๆหลายคนไม่อยากจะเจอค่ะ แต่ว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้
อ้าว
นั่นก็คือ ผู้หญิงอกหัก เวลาที่ผู้หญิงอกหักเกิดขึ้นแล้วสิ่งแรกที่มักจะเกิดขึ้นคืออะไรคะโมเมคะ
ร้องไห้ค่ะ ผลร้ายที่เกิดขึ้นในตอนเช้าก็คือตาก็จะบวมค่ะ เป็นสัญญาณให้คนทั่วโลกรู้ว่าเรานั้นเศร้า เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโมเมมีเคล็ดลับลดอาการตาบวมหลังร้องไห้หนักมาบอกค่ะ
นอกจากร้องไห้ธรรมดาไม่พอนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว นางจะชอบเสพความเศร้าโดยการฟังเพลงเศร้า เงาะจะมีวิธีเคล็ดลับดีๆ มาแก้ไม่ให้สาวรุ่นใหม่อย่างเราๆเนี่ยนะคะ จมปลักกับความเศร้าค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่มักจะทำไปหาที่พึ่งทางใจค่ะ การดูดวงไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันจะช่วยชีวิตได้ก็ต่อเมื่อไปดูแล้วคุณอยู่กับความเป็นจริงนะ อย่าหลอกตัวเองไปดูกันว่ามันต้องคิดยังไงดูยังไง
และที่สำคัญที่สุดนะคะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปแม้เราจะเศร้ามากมายแค่ไหนก็ตามค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะดีก็จะมีเทคนิคดีๆมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการสั่งสมองให้หยุดความเศร้าในช่วงอกหักค่ะ
โอ้มีวิธีด้วยเหรอคะ
แต่เดี๋ยวค่ะ ผู้หญิงอกหักเราไม่จบแค่นั้นค่ะ มันมีสิ่งสุดท้ายอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการกินอย่างไร้สติค่ะ ผลที่ได้นอกจากจะตาบวมทั้งหลายแล้ว อ้วนค่ะคุณขา
ร่างก็จะไม่โอเค
วันนี้ค่ะ ขออนุญาตพาไปปฏิวัติความคิดตัวเองใหม่นะคะ เปลี่ยนการกินอย่างไร้สติมาเป็นการดูแลตัวเองให้สวยค่ะ
พริ้งของเราในวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปปฏิวัติตัวเองนะคะ ให้ออกจากความเศร้า ปฏิวัติให้ไม่อกหัก แล้วกลับมาสวยพริ้งด้วยความพอดีกันค่ะ
ประเด็นแรกวันนี้เลยค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบตอกย้ำตัวเองด้วยการฟังเพลงเศร้าค่ะ
โอ้โห
ระวังนะคะจะเสพติดเพลงเศร้าโดยไม่รู้ตัวค่ะ
จะบอกว่าบางทีนะคะ ไม่ได้เสพติดเพลงเศร้าอย่างเดียวค่ะ แต่จะกลายเป็นเสพติดความเศร้าซะเปล่าๆนะคะ
จริงค่ะ วันนี้นะคะพี่หนูดีและครูเงาะมีคำแนะนำดีๆมาให้ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เวลาที่สาวๆอกหัก ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบเสพติดความเศร้านะคะพี่หนูดี
อืม จริงจริง
บางคนนี่นะถึงขั้นเปิดหานะคะ จูนคลื่นเลยนะคะ เพลงไหนไม่เศร้าไม่ฟัง เวลาที่เราตอกย้ำตัวเองด้วยความเจ็บปวดเนี่ย
อืม
มันลึกๆตัวเราอ่ะมีความสุข คนบางคนนี่นะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มีความสุขในการเสพความเศร้าพี่หนูดี
เฮ้ย เฮ้ย
มีสองประเภทค่ะ ประเภทแรกไม่รู้ตัวนะคะก็คือทำไปเนี่ยก็อยากที่จะเศร้าอยากที่จะนึกถึงเรื่องราวของเขากับอีกประเภทหนึ่งลึกๆแล้วต้องการเรียกร้องความสนใจ
อืม
คุณต้องการให้เขามาสนใจ เพราะเขารู้สึกว่าเป็นหน้าที่ อย่างนั้นคือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมนั่นมันคือคุณภาพหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เลือกใหม่ค่ะเราสามารถทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้ตัวเองเศร้าให้ตัวเองดูทุกข์นะคะ
เออ อืม อืม ใช่ ใช่เหมือนซ้ำเติมตัวเอง
ใช่ส่วนในอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าจริงๆแล้วหนูไม่ได้อยากเศร้าเลยแต่ทำไมหนูเลิกเศร้าไม่ได้วันนี้มีวิธีค่ะวิธีง่ายๆเลยเวลาที่เราเศร้าจำไว้นะคะง้อเคยบอกไปแล้วว่า
อืม
emotion is created by motion
อืม
หรือว่าอารมณ์ทั้งหลายถูกสร้างด้วยภาพที่เหมือนภาพภาพยนตร์ในหัวของเรา
ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเขาได้เดินจากเราไปแล้วแต่เราอะค่ะ มาฉายภาพเหล่านั้นในหัวของเราซ้ำๆภาพที่เราฉายในหัวซ้ำๆจะมี2แบบค่ะคือภาพในอดีตเช่นตอนที่มีเขาอยู่หรือตอนที่เขาทิ้งเราไปเป็นไงคะคิดปุ๊บพรากพรากนะคะกับอีกภาพหนึ่งคือภาพในอนาคตที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นเช่นเราจินตนาการว่าแต่ถ้าเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ล่ะแล้วเราก็ทำให้ตัวเองทุกข์ถามว่าอะไรคือความจริงไม่มีเลยเราค่ะต้องเปลี่ยนโฟกัสไม่อนุญาตให้ตัวเองนะคะไปต่อเติมเรื่องเศร้าด้วยภาพที่ไม่จริงเหล่านั้นเมื่อไหร่ที่มันคิดปุ๊บให้บอกตัวเองว่าไม่
<laughs> รู้เลย
แล้วหันมาโฟกัสสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ถ้าตอนนั้นเรานั่งนิ่งๆออกกำลังกายนะคะไปหาอะไรอย่างอื่นทำไปฟังเพลงไปทำอะไรก็ได้เพลงต้องเป็นเพลงที่มีความสุขด้วยนะคะ
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
สองนะคะ list เลยค่ะข้อดีของเราเองข้อดีของการที่เราสามารถจะไปเป็นคู่ครองของใครเช่นเราเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนตลกเราเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอะไรก็ว่าไปค่ะที่เป็นคุณสมบัติที่ทำให้เรากลับมาเห็นคุณค่าของเราเองเนลสันแมนเดลาค่ะเคยพูดไว้ว่าคนที่เก็บความโกรธไว้กับตัวเนี่ยสมมุติว่าโกรธพี่หนูดีเนี่ย
อืม อืม
เหมือนกับคนที่กินยาฆ่าตัวตายนะคะกินยาพิษเข้าไปแล้วหวังว่าพี่หนูดีจะตาย
เจ๋งมากอ่ะอันนี้เป็นประโยคที่เห็นภาพแบบ
ใช่ฉันกินยากินยาเธอตายเธอตายแล้วใครตายเพราะทุกครั้งที่เราเศร้าเนี่ยนะคะคอร์ติซอลมันหลั่งออกมาสารเคมีที่มันส่งผลเสียกับร่างกายมันหลั่งออกมาฉะนั้นทุกครั้งที่เรามีความสุขเราสามารถเริ่มได้จากการให้อภัยทั้งเขาและตัวของเราเองและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่3ให้เราหาข้อดีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเราเปลี่ยนความหมายถ้าเราตีความว่าการอกหักถูกทิ้งหรืออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องเศร้ามันก็จะกลายเป็นเรื่องเศร้าแต่ถ้าเราตีความใหม่อย่างเงาะนะคะเงาะเคยเลิกกับคนหนึ่งคน
สุดๆใช่ อืม อืม โอ้ โอ้โอ้เล่าเดี๋ยวนี้เล่าเดี๋ยวนี้
ในอดีตนะคะเงาะใช้ตีความใหม่ค่ะว่า ถึงเวลาที่ฉันได้กลับสู่สนามรบอีกครั้งแล้ว เอาเซ่แล้วเรายังมองเห็นอะไรอีกเรายังมองเห็นความรักของคนรอบข้างที่ส่งมาให้เราเช่นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูงนะคะที่เข้ามาหาเงาะเป็นอะไรไหมกลับมาอยู่กับเราความรักอะค่ะมีรอบตัวเราเราไปโฟกัสแค่คนคนเดียวเนี่ยมันทำให้เราลืมความรักที่ดีที่เหลือที่อยู่รอบข้างเราลองดูนะคะเปลี่ยนโฟกัสให้อภัยทั้งเขาและเราแล้วก็เห็นข้อดีในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ค่ะ
ถ้าใครได้มีโอกาสฟังตรงนี้เนาะก็อยากให้ลองเอาวิธีของครูง้อไปใช้ แล้วเวลาคนเราอกหักมากๆหนนึงแล้วเราเรียนรู้เนี่ยหนต่อไปเราจะฉลาดขึ้น แล้วโอกาสที่เราจะอกหักมันก็น้อยลง
เราก็จะเลอค่าขึ้นในทุกๆวันนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอกหักอยู่ตอนนี้นะคะ มีอีกวิธีหนึ่งด้วยที่อยากให้แนะนำไปลองทำดูนะคะ ก็คือว่าอย่าจมอยู่กับความคิดเป็นอันขาด อย่าคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคอยบอกตัวเองอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วยังนอนเศร้าอยู่บนเตียงแล้วพูดกับตัวเองไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้ผลขนาดนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะลุกออกไปจากเตียงเลย
อืม อืม
อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรง
อืม
<laughs> นะคะ
<laughs>
ก็คือว่าลุกออกไปเลยค่ะไปออกกำลังหนูดีพบว่าสิ่งที่ได้ผลเร็วสุดมากสำหรับร่างกายหนูดีก็คือว่าพอหนูดีเหนื่อยอะเหงื่อออกแล้วหนูดีจะคิดอะไรไม่ออก
อืม
คือพอเริ่มเหนื่อยมากบอกโอ๊ยตายแล้วเราวิ่งมันเหนื่อยมหาศาลมันแย่กว่าอกหักอีก
ใช่ เหมือนตอนใน acting เลยนะคะ เวลา acting exercise เนี่ยถ้าเด็กคนไหนคิดเยอะคิดมากทำไม่ได้นู่นนี่ไปวิ่งเลย
จริงเหรอ
วิ่งวิ่งกลับมาแล้วพอเหนื่อยเหนื่อยปุ๊บเล่นดีเลยค่ะ
ก็เคยมีเคสอย่างนี้คนหนึ่งก็เป็นผู้ชายที่โดนแฟนทิ้งเหมือนกันแล้วเขาน้ำหนักเกือบ100 กิโล
อืม
ก็โทรเข้ามาในรายการวิทยุที่ดีจัดบอกเขาเสียใจเขาวิ่ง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 ให้เหงื่อออกทุกวัน
สุดท้าย
ผอมกลายเป็นนายแบบ
นี่ไงแล้วผู้หญิงพอจะกลับมาไปรับบัตรคิวนะจ๊ะ
จริงๆ ไม่รับแล้วไม่เอาไม่อยากได้คืนเพราะว่าตอนนี้ก็คือคิวยาวมาก
เอาสิ เนอะ ถูก
เพราะฉะนั้นก็เนาะอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอกหักทุกคนเพราะเข้าใจจริงๆว่ามันเจ็บแต่ว่าคุณไม่ได้เจ็บคนเดียวในโลกและที่สำคัญที่สุดถ้าเราเคยอกหักมากๆเนี่ยเราจะรู้ว่าเราไม่อยากทำร้ายใครให้เป็นเหมือนเราตอนนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนมากขึ้นซึ่งนี่พบว่าอันนี้ได้กับตัวเราจริงๆ
อืม งั้นสาวพริ้งลองไปใช้ดูนะคะเราอกหักเราไม่ต้องโทรมค่ะเราจะต้องพริ้งขึ้นกว่าเดิม
เนาะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ เวลาที่สาวๆอกหักเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็ต้องการที่พึ่งทางใจใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นจากทางครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะคะ
แต่บางทีนะคะถ้าสาวๆรู้สึกว่าหมดที่พึ่งทางใจแล้วเนี่ยก็อาจจะหันไปหาหมอดูแทนคงเงาะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะคะต้องยืนด้วยขาของเราเองค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเดี๋ยวเราจะไปคุยกับกูรูด้านศาสตร์โหราศาสตร์นะคะ
ใช่
<laughs> พี่เกตของเราที่จะมาบอกสาวๆว่าทำอย่างไรที่จะจัดการกับอารมณ์อกหักของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งหมอดูค่ะ
ค่ะสาวๆนะคะที่อกหักหลายๆคนนะคะตอนนี้ก็จะมีความต้องการที่อยากจะรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นนอกจากจะเศร้าแล้วนะคะคืออยากรู้ว่าอะไรยังไงทำไมเมื่อไหร่มันเกิดขึ้นได้ยังไงและบุคคลฮอตฮิตนะคะที่สาวๆมักจะไปพูดคุยด้วยไปปรึกษาหารือนะคะก็คือเหล่าบรรดาพ่อหมอหรือแม่หมอคราวนี้ในวันนี้พี่เกดจะมาเล่าหรือพูดให้ฟังในฐานะที่พี่เกดเป็นคนอ่านดวงให้จะมีคนที่อกหักเข้ามาหาเราเนี่ยแล้วก็คำถามที่มักจะถามคืออะไรมันจะมีวิธีทำให้เขากลับมาได้ไหมคะหนูกับเขาไม่ใช่เนื้อคู่กันหรอมันเกิดอะไรขึ้นจะมีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้เขากลับมาหรือไปทำลายอีกคนนึงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหมอดูนะคะคือผู้อ่านค่าพยากรณ์เท่านั้นไม่ใช่คนที่จะกำหนดเรื่องราวความรักให้กับใครทั้งสิ้น ดวงฝืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนคือตัวเรากับแฟนของเรานะคะ การที่เราไปด้วยกันไม่ได้หรือไปกันไม่รอดอกต้องหักนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเกิดท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้เกิดจากดวงนะ มันเกิดจากนิสัยของเราสองคนที่มันเข้าไม่ได้ จริงหรือเปล่าคะ เราต้องอยู่กับความเป็นจริงค่ะ คนที่อกหักส่วนใหญ่ไปหาหมอดูเพื่อต้องการคนที่เข้าใจและอยู่ข้างๆตนเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่พี่เกดกำลังจะบอกนะคะ เราจะต้องยอมรับความจริง อย่าอยู่กับภาวะหลอกตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เราจะมีรู้สึกว่าเราอยากมีความหวัง อยากจะให้เขากลับมา มันหลอกตัวเองอยู่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันไม่สามารถจะย้อนเวลาเอากลับคืนมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับความเป็นจริงว่าในวันนี้เรามีนิสัยบางอย่าง ที่ทำให้รักเราไม่สามารถสมบูรณ์หรือแข็งแรงได้ พ่อหมอแม่หมอไม่มีสิทธิ์จะไปแก้กรรมทำอะไรต่อมีอะไรให้เราทั้งนั้นน่ะ เพราะท้ายที่สุดก่อนจะไปแก้กรรมเนี่ยให้แก้นิสัยที่ไม่ดีของตัวเอง จะไปเปลี่ยนชื่อ ก็ให้เปลี่ยนนิสัยเสียๆของตัวเอง น่าจะดีกว่าการตัดกรรมหรือแก้กรรมไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนิสัยเปลี่ยนดวงเปลี่ยน ถ้าเรารู้สึกว่าดวงความรักเราไม่ดีทำตัวใหม่ค่ะ และอยู่กับความเป็นจริง รักที่ดีรักที่แข็งแรงมันมีเกิดขึ้นได้เสมอ ทุกอย่างเริ่มจากการรักตัวเองให้เป็นนะคะ ไม่อยากอกหักต้องรักตัวเองให้เป็นแล้วจะมีคนมารักเราเองค่ะ
เวลาที่คุณอกหักเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราก็รู้สึกแย่อยู่แล้วนะคะ แต่ปัญหาอีกอย่างที่จะเกิดก็คือเราจะดูแย่เพราะว่าเราร้องไห้เยอะจนเกินไปนั่นเองนะคะ วิธีการแก้ค่ะ เวลาที่เราร้องไห้จนตาบวมเนี่ยแล้วเรายังต้องออกไปใช้ชีวิตนะคะ มีวิธีการแต่งหน้าอย่างไร หรือว่าซ่อมตาบวมอย่างไรบ้าง อันนี้โมเมมีคำตอบค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือให้หาอะไรที่เย็นๆเอามาแปะเบาๆไว้ที่ตา โดยการให้มีผ้าบางๆรองสักนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่อยากให้ความเย็นเนี่ยมันโดนที่ตาเราโดยตรงนะคะ เอาผ้ารองแล้วก็เอาโคแพคแปะไว้ หรือว่าจะใช้ถุงชาก็ได้นะคะ ถุงชาเนี่ยเอาไปแช่เย็นนะคะ คือต้องจุ่มน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เอาถุงชามาแปะนะคะ ความเย็นจากถุงชา แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคาเฟอีนในถุงชาที่มีปริมาณนิดหน่อยเนี่ยนะคะ จะช่วยให้ความบวมเนี่ยมันลดลงได้ค่ะ และนอกเหนือจากนั้นอีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดไม่มีทั้งหมดที่พูดมาเลย สิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือให้เอาช้อนค่ะแช่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นที่เป็นอาจจะใส่น้ำแข็งนิดนึงก็ได้นะคะ แช่เอาไว้ให้ช้อนเนี่ยมันเย็นๆ แล้วก็เอาช้อนเนี่ยมาค่อยๆ ประคบลงไปบนตานะคะ กดเอาไว้สักครู่ความบวมมันจะลดลงได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่มีนะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์แต่งหน้าของเรานั่นเองในการลดบวมนะคะ เวลาตาเราบวมเนี่ยแน่นอนนะคะ มันจะคล้ายๆเหมือนว่าถุงใต้ตาของเราเนี่ยมันชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ วิธีการใช้คอนซีลเลอร์ก็คือให้ใช้ลงมาในบริเวณนี้ค่ะเราก็ลงคอนซีลเลอร์ไปในบริเวณนั้นเพื่อให้เงาเนี่ยมันจางลงแล้วก็ทำให้ใต้ตาดูไม่บวมมากนะคะ ส่วนบริเวณบนเปลือกตาค่ะ นี่เลย หลายๆคนปกติเวลาแต่งตานะคะ เอะอะก็จะใช้สีวิ้ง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 แบบนี้นะคะ วันที่ตาบวมมากๆ ห้ามใช้สีวิงวิงเด็ดขาดค่ะ แนะนำให้ใช้สีด้านนะคะ ในการแต่งตา ถ้าเกิดอยากให้สว่างหน่อยก็สามารถใช้สีด้านที่เป็นสีออกเนื้อเนื้อสีสว่างแบบนี้ได้นะคะ แล้วบริเวณหางตาเนี่ยให้มาใช้เน้นสีน้ำตาลกลางๆ หรือว่าสีน้ำตาลเข้มค่ะ เรามาลงสีไปบริเวณหางตาแบบนี้ ก็จะช่วยให้เกิดมิติแล้วตาก็จะดูไม่บวมนั่นเองค่ะ ที่สำคัญห้ามลืม ดัดขนตานะคะ เพื่อช่วยให้ขนตาของเราเปิดขึ้นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราร้องไห้หนักๆเนี่ยตาเราบวมใช่ไหมคะขนตาเราก็จะทิ่มลงค่ะหนีบให้มันงอนเด้งเลยนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าให้มันเด้งๆ แค่นี้รับรองว่าอาการตาบวมจะดูหายไปในพริบตาค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของพริ้งกันแล้วนะคะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้เราก็ได้ทราบวิธีปฏิบัติการนะคะ ที่จะบูรณะให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้นมาหลังผ่านภาวะอกหักอาการอกหัก ในเมื่อเขาไม่รักเรานะคะ เราก็ปล่อยเขาไป เราต้องเริ่มกลับมารักตัวเองค่ะ อยากมีความรักที่ดีต้องเริ่มจากรักตัวเอง
ใช่เลยค่ะพี่เกดงั้นเรามาดูนะคะ วิธีสุดท้ายในการปฏิวัติตัวเองของสาวพริ้งหลังจากอกหักนะคะทำอย่างไรให้เราลุกขึ้นมาสวยสดสวยพริ้ง เพราะที่สำคัญนะคะ อย่าให้คนที่เขาทิ้งเราไปหันกลับมามองเราแล้วเห็นสภาพโทรมเป็นยายเพิง แล้วเขาคิดในใจว่าโหยดีนะเนี่ยที่ทิ้งมาได้
ไม่เอาเลยไม่
ไม่ได้เลยนะคะ เรามาดูค่ะว่าวิธีสุดท้ายจะทำให้ตัวเองกลับขึ้นมาพริ้งได้อย่างไร ติดตามจากจ๋าค่ะ
เอาละค่ะสาวๆคะช่วงนี้นะคะ ขอให้พวกเราตั้งสติให้ดีค่ะ อย่าเอาชีวิตหัวใจและรูปร่างของเราไปเซ่นสังเวยกับคนที่เขาไม่เห็นค่าเรานะคะ ท่องเอาไว้เลยค่ะ ว่าผู้ชายไร้ค่าคนนั้นอาจจะทำให้เราเศร้า แต่จะไม่มีวันทำให้เราอ้วนค่ะ เราจะสวยเราจะผอม เราจะมีซิกแพคเราจะ happy และเราจะไม่แคร์เลยค่ะ ว่าเขาจะกลับมาเสียดายหรือเปล่า เพราะว่าต่อไปนี้เราจะทำสิ่งที่ดีๆ ให้กับตัวเองเพื่อตัวเองเท่านั้นค่ะ สาวๆ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังอกหักอยู่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอ้วนเลยเนี่ยเขาเรียกว่า emotional eating ค่ะ emotional eating ก็คือการกินโดยที่เราโหยแต่ไม่ได้หิวนะคะ ความหิวไม่เคยทำให้ใครอ้วนค่ะ เราอ้วนเพราะความโหยเท่านั้น และความโหยเหล่านี้มันจะมากับอารมณ์ค่ะ ผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเวลาอกหักหรือว่าเวลาเศร้าเนี่ย จะนึกถึงอาหารที่ทำให้เราเกิดความ happy นั่นก็คืออาหารจำพวกแป้ง น้ำตาล หรือว่าเกลือค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอยากทานข้าว อยากทานเค้ก อยากทานไอศครีม อยากทานคุกกี้ อยากทานมันฝรั่งทอด อยากทานน้ำอัดลม สิ่งเหล่านี้ทานเข้าไปแล้วมันจะ happy นี่คือ emotional eating ทั้งนั้นเลยค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้คือ emotional eating นะคะ อย่างแรก ความอยากความโหยมันจะมาแบบปัจจุบันทันด่วนค่ะ เราจะอยากทานอาหารจำเพาะเจาะจงชนิด แล้วเราก็จะอยากทานอยู่อย่างนั้น อาหารอื่นก็ไม่สามารถมาทดแทนได้ ต่อให้เราไปทานอย่างอื่นมาจนเราอิ่ม ความอยากอันนี้ก็จะยังคงอยู่ วิธีการแก้นะคะ ไม่ใช่การหยุดค่ะ แต่เป็นการทานอย่างมีสติ นั่นก็คือเราอยากทานไอติม เราอยากทานคุกกี้ เราทานได้ แต่เราจงทานอย่างมีสติ เราทานพอเราหายอยากเราก็หยุดต่อไปค่ะ คิดบวกค่ะ คิดบวกไว้เลยว่าการที่มีคนออกไปจากชีวิตเราหนึ่งคน สิ่งที่เราได้กลับมา ก็คือเวลาชีวิตที่เยอะขึ้น จัดตารางชีวิตใหม่เลยค่ะ เอาการออกกำลังกายที่จะเพิ่มสารเคมีที่ทำให้เรามีความสุขอัดเข้าไปเลยทำให้ร่างกายเราได้ออกกำลังกายได้ใช้เหงื่อ และสุดท้ายนะคะ ยารักษาที่ดีที่สุดสำหรับสาวๆที่กำลังอกหักและทำร้ายตัวเอง นั่นก็คือสร้างความรักตัวเองขึ้นมาใหม่ค่ะ อย่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองค่ะ
หวังว่าประเด็นพริ้งในวันนี้นะคะ จะทำให้สาวๆที่อกหักลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะคะ เป็นคนใหม่เป็นคนที่สวยพริ้งมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้นะคะ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ในทุกเรื่องรายที่เราจะต้องเจอหาข้อดีให้ได้นะคะ แล้วเราจะผ่านได้ทุกอย่างเอง
และวันนี้หมดเวลาของพวกเราพริ้งแล้วนะคะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำจาก Double Tree by Hilton Hotel สุขุมวิท Bangkok และเสื้อผ้าจากปฏิญญาและขวัญข้าวค่ะ
แล้วกลับมาพบกับพวกเรา 5 สาวพริ้งที่จะมาเสิร์ฟสาระสร้างความเข้าใจในเรื่องใกล้ตัวให้กับคุณสาวๆทุกคนนะคะ
แล้วมาพริ้งไปด้วยความพอดีกับพวกเราพริ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ